แบงค์ย่อยเนี่ย
อมเหรอ อมเหรอ
ไม่มีแบงค์ย่อยอ่ะ
ใจหมด ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
ของผมสี่สิบสี่สิบบาท ไม่มีทอนพี่ ไม่มีทอนเดี๋ยวไปหาแบงค์ย่อย
อันนี้ทอนแปดสิบ
ไม่มี
อ่ะ
มีแบงค์ย่อยไหม แบงค์ย่อย
อันนี้เหลือแปดสิบนะ ของพี่ก๊อฟยี่สิบบาท ของบีเหลือแปดสิบบีเสีย
เอาเอาเท่ากันไปเลยนะ ฮะ ขายนี่ขายนี่ ยี่เลยยี่เลยยี่เลยขายเดียว ขายนี่นะ
นี่สองขาก็ได้
ยี่สิบ ยี่สิบ
ขายพี่สองขาก็ได้
ยี่สิบนะ
แต่ขายพี่นะ
ยี่สิบ
ไม่มีตังค์อ่ะ ยี่สิบสองขา แต่ว่าเจนนี่ไปเจนนี่ไป
อ่ะทำไมจ่ายหนูขาแรกอ่ะ
แล้ว
เออ พี่ก๊อฟเป็นเจ้าเหรอ?